สวัสดีครับเรามาติดตามสภาพอากาศในช่วงนี้นะครับ สำหรับปลายเดือนนี้ถึงเดือนหน้านะครับประเทศไทยจะมีฝนกระจายตัวมากขึ้นนะครับด้วยปัจจัยหลายๆอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของร่องความกดอากาศ จะเริ่มขยับลงมาจากจีนตอนใต้เข้ามาอยู่ประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยจะมีกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นสะสมและกระจายตัวทั้งประเทศ สองนะครับก็จะมีเรื่องของพายุหมุนเขตร้อนที่จะเข้ามาในประเทศไทยในช่วงเดือนนี้มีโอกาสมากที่สุด แล้วก็มีจะมีโอกาสเข้าประเทศไทยได้หลายลูกนะครับจะเห็นว่าจากแผนที่ top chart ตัว พายุหมุนเขตร้อนกำลังก่อตัวอยู่ในระดับที่เป็น depression อยู่บริเวณที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับทิศทางการเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกนะครับแนวโน้มที่จะเข้าสู่ประเทศไทยในระยะต่อไปเมื่อดูภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นว่าเริ่มมีการสะสม ของปริมาณเมฆนะครับเป็นพายุหมุนเขตร้อน มีฝนตกหนักในประเทศฟิลิปปินส์นะครับทิศทางเคลื่อนที่มาทางฝั่งตะวันตกประเทศไทยเองก็จะมีร่องความกดอากาศต่ำพาดผ่าน จะมีฝนเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโดยจะมีฝนเริ่มมีฝนตกมากขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตัวพายุหมุนเขตร้อนจะขยับเข้ามาสู่ประเทศไทยมากขึ้นมีทิศทางการเคลื่อนตัวใกล้เคียงกับแนวการเคลื่อนตัวของพายุวิภากรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการประเมินทิศทางการเคลื่อนตัวของพายุหมุนเขตร้อน มีทิศทางเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกนะครับโดยเข้าสู่ประเทศเวียดนามน่าจะอยู่ช่วงวันที่ ยี่สิบห้า แต่ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นบริเวณขอบพายุจะมีผลกระทบต่อประเทศไทยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เป็นต้นไปโดยจะมีผลกระทบ ต่อประเทศไทยทางฝั่งตะวันออกของประเทศ โดยเฉพาะยิ่งภาคอีสานตอนบนนะครับวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก จะขยับเข้ามาในพื้นที่มากขึ้นเข้าสู่พื้นที่ของภาคเหนือ ขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดในระยะนี้ไว้ด้วยครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน